ผู้สูงอายุเนี่ยไม่สามารถที่จะกลืนอาหารกลืนยาได้ ก็มีโอกาสทำให้ท่านเกิดภาวะความไม่อยากอาหาร ส่งผลต่อการขาดสารอาหาร ส่งผลต่อสภาพร่างกายที่มีโอกาสที่จะอ่อนแอลงได้นะคะ การกลืนเนี่ยเป็นเรื่องของระบบสมองที่สั่งการ ดังนั้นเวลาเกิดความเสื่อมของร่างกายที่เกิดขึ้นค่ะนะคะ การสั่งการของสมองต่างๆ ก็ย่อมทำให้ภาวะการกลืนของผู้สูงอายุเนี่ยลดน้อยถอยลงด้วย ซึ่งปัญหาการกลืนเนี่ยในวัยสูงอายุเราจะพบด้วยกัน 3 อย่างก็คือกลืนช้า กลืนเจ็บ และกลืนสำลัก ซึ่งหากกลืนสำลักเนี่ยค่ะ มีโอกาสที่จะทำให้เกิดอาการติดเชื้อในปอด และมีโอกาสเกิดการติดเชื้อนะคะในกระแสเลือด ซึ่งเป็นสภาวะที่ค่อนข้างจะอันตรายมาก ดังนั้นบุคคลที่ดูแลผู้สูงอายุ คุณต้องหมั่นในเรื่องของการสังเกตสภาวะการกินอาหาร การกลืนอาหารของผู้สูงอายุ ว่าท่านเนี่ยกำลังมีสภาวะในเรื่องของการกลืนช้าหรือเปล่า กลืนแล้วรู้สึกเจ็บ กลืนแล้วมีโอกาสที่ว่าเกิดการสำลักหรือไม่นะคะ เมื่อเราสามารถที่จะสังเกตได้แล้วค่ะ เราก็จะรู้ว่าต้นเหตุที่แท้จริงนั้นคืออะไร ซึ่งสาเหตุนะคะหลักๆส่วนใหญ่แล้วที่ทำให้ผู้สูงอายุเองมีปัญหาเรื่องของการกลืนอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของอาหารที่ท่านรับประทาน เป็นอาหารที่ค่อนข้างจะแข็ง มีชิ้นใหญ่ทำให้การกลืนของท่านเนี่ยไม่สะดวก ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาเรื่องนี้ก็ง่ายมากนะคะ ก็ด้วยการเปลี่ยนในเรื่องของอาหารเป็นต้ม ตุ๋น นึ่ง และก็เน้นในเรื่องของผัก ปลา แล้วก็หลีกเลี่ยงในเรื่องของเนื้อสัตว์ เพราะเนื้อสัตว์อะค่ะ หนึ่งย่อยยากอยู่แล้ว และมีโอกาสนะคะที่จะติดคอได้ด้วย ดังนั้นนะคะ ผู้ดูแลเองเมื่อเรามีคนที่รักที่เข้าวัยสูงอายุอะค่ะ การจัดในเรื่องของอาหารที่ให้ท่านทานแบบเนี้ย เราก็ต้องเช็คนิดนึงนะคะ เปลี่ยนเป็นอาหารที่สามารถทำให้ท่านเนี่ย ย่อยง่าย เคี้ยวง่ายนะคะ แล้วก็เวลาที่ ทำอาหารให้ท่านนะคะ เราอาจจะต้องตัดเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆเป็นลูกเต๋าแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ท่านเนี่ยทานได้สะดวก และถ้าป้อนอาหารก็ควรเป็นคำเล็กๆ เพื่อให้ท่านสามารถที่จะบดเคี้ยวได้อย่างละเอียดมากยิ่งขึ้น และเมื่อเวลากลืนไปอะค่ะ ก็สามารถที่จะกลืนลื่นคอได้ง่ายยิ่งขึ้น ยิ่งถ้าผู้สูงอายุกินอาหารที่แข็งแข็งมากอะค่ะ เช่นพวกของทอด หรืออาหารที่มันแบบติดคอง่ายพวกเนื้อสัตว์พวกนี้ค่ะ แล้วไปติดคอ บ่อยๆซ้ำๆก็มีโอกาสที่ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็เจ็บคอได้และการเตรียมอาหารที่เรามีความละเอียดเพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้ผู้สูงอายุเองค่ะท่านทานอาหารได้อย่างปกติไม่ขาดสารอาหารและมีความสุขในการรับประทานอาหารก็ส่งผลต่อสภาพจิตใจที่มีความสุขและสภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ไปด้วยนั่นเองต่อไปข้อที่2ถ้าท่านมีอาการสำลักหรือมีแนวโน้มที่จะมีโอกาสในการสำลักให้รีบพาไปพบคุณหมอ เพราะคุณหมอจะหาสาเหตุที่แท้จริงถ้าสาเหตุแรกเนี่ยเราทำแล้วในเรื่องของอาหารนะคะเราจัดการทุกอย่างแล้วแต่ยังคงสำลักอยู่ยังคงรู้สึกเจ็บหรือมีอะไรตันๆอยู่ที่คอแบบนี้ค่ะเกิดจากภาวะเนี่ยการกลืนที่ลำบากนะคะก็พาไปพบคุณหมอเพราะบางครั้งเหตุที่ทำให้ท่านเนี่ยมีสภาวะเรื่องของการกลืนเนี่ยเกิดจากเรื่องของระบบประสาทระบบสมองที่สั่งการช้าอาจจะเกิดจากสภาวะในเรื่องของหลอดเลือดในสมองหรือเกิดจากการที่เป็นกรดไหลย้อน เนื้องอก เกิดจากความเสื่อมของสภาวะร่างกายของท่านเอง หรือเกิดจากการทานอาหารแล้วก็นอนเลยสำหรับการทานอาหารแล้วนอนเลยเนี่ยไม่แนะนำนะคะแม้แต่เราเองนะคะก็ไม่แนะนำเหมือนกันเพราะการทานอาหารแล้วนอนเลยเนี่ยทำให้อาหารอยู่นิ่งๆค่ะนะคะถ้าอาหารอยู่ระหว่างที่กำลังเดินทางไปสู่กระเพาะอาหารก็จะอยู่แบบนั้นแหละค่ะไม่สามารถลงไปสู่กระเพาะแล้วทำให้เกิดอาการนะคะสำลักขึ้นมาได้นะคะถ้ากรณีที่เป็นในเรื่องของสมองตีบนะคะคุณหมอก็อาจจะเอ็กซเรย์ดูแล้วว่าเฮ้ยท่านมีปัญหาในเรื่องของสมองตีบและมีอาการเชื่องช้าเกิดจากโรคที่ท่านเป็นนะคะคุณหมอก็จะสั่งว่าเอ๊ะต้องทำอย่างไรเพื่อป้องกันในเรื่องของการสำลักอย่างแม่ของพี่ปิวเองเนี่ยค่ะท่านก็มีปัญหาในเรื่องของสมองตีบนะคะทำให้การกลืนของท่านช้าและก็ท่านเกิดสภาวะที่หมดพลังอะค่ะนะคะกินข้าวไปขณะป้อนข้าวท่านก็หลับ ก็เลยพาไปหาคุณหมอค่ะก็เลยรู้ว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากเรื่องของสมองตีบเนี่ยค่ะจนทำให้คุณหมอเองนะคะดูแล้วถ้าไม่แก้ไขปัญหานะคะก็มีโอกาสที่ท่านจะสำลักและก็เกิดอันตรายต่อชีวิตได้ก็เลยจัดการในเรื่องของการใส่ท่อให้อาหารทางจมูกนะคะซึ่งตัวนี้ก็สามารถช่วยได้หรือนะคะอาจจะเกิดจากการที่ยาบางชนิดค่ะ มีขนาดเม็ดใหญ่จนเกินไป จนทำให้เนี่ยไปเกิดติดคอ ท่านทานน้ำน้อยแล้วไปติดคอแบบนี้ค่ะก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะดังนั้นเวลาถ้าเราเจอปัญหาว่ายาเนี่ยทำให้ผู้สูงอายุติดคออาจจะคุยกับคุณหมอนะคะขอเป็นยาน้ำนะคะหรืออาจจะแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการที่แบบไหนก็ได้นะในการที่ปรึกษาคุณหมอที่สำคัญที่สุดปรึกษาคุณหมอว่ามียาไหนทดแทนได้บ้างที่เป็นยาน้ำก็จะทำให้เราป้องกันในเรื่องของการสำลักในผู้สูงอายุได้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะคุณหมอบอกว่านะคะคุณหมอบอกว่าหมอที่ดีที่สุดของผู้สูงอายุก็คือลูกๆหลานๆนี่แหละพอลูกหลานค่ะจำเป็นอยู่กับผู้สูงอายุตลอดเวลาก็สามารถเฝ้าสังเกตได้ว่าท่านตอนนี้มีอาการผิดปกติอะไรบ้างและเราควรป้องกันแก้ไขอย่างไรเพราะคุณหมอเนี่ย เราพาผู้สูงอายุไปเจอคุณหมอแบบนี้ค่ะเฉพาะเวลาท่านเจ็บป่วยแล้วแต่เราสามารถที่จะสังเกตได้เบื้องต้นจากการใช้ชีวิตประจำวันของท่านเป็นการป้องกันก่อนที่จะเกิดปัญหาที่เราคาดไม่ถึงโดยเฉพาะเรื่องของการสำลักในผู้สูงอายุถ้ากรณีเป็นเรื่องของเนื้องอกเนี่ยค่ะก็เหมือนกับว่ามีนี่หลอดอาหารเราใช่ไหมคะแล้วมีตุ่มๆอะไรเกิดขึ้นเนี่ยไปขัดขวางเรื่องของการกลืนอาหารก็ทำให้การกลืนอาหารเนี่ย ยากแล้วก็ลำบากก็จะได้แก้ไขปัญหานะคะซึ่งสิ่งสำคัญเลยถ้าเจอปัญหาปั๊บนะคะทุกคนอย่าปล่อยไว้นะเพราะพี่ปิ๋วก็มีประสบการณ์เลยบางทีเราคิดไม่ถึงเราคาดไม่ถึงนะคะเพราะว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนตอนดูแลคุณพ่อก็ไม่ได้เจอปัญหาแบบนี้เรื่องนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ เราต้องหัดเฝ้าสังเกตแล้วก็ละเอียดนิดนึงแล้วก็อีกเรื่องนึงถ้าเรากำลังดูแลผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงอะค่ะการฟีดอาหารหรือการป้อนข้าวให้ท่านเนี่ยเราต้องปรับในเรื่องของเตียงนะคะให้อยู่ที่ 45 องศาถ้าเราปรับนอนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะอาหารเนี่ยย้อนขึ้นมาแล้วก็เกิดอาการสำลักได้เพราะเวลาพี่ปิ๋วไปโรงพยาบาลบางทีก็เห็นนะคะว่าหลายท่านเนี่ยให้ผู้สูงอายุนอนแล้วก็ป้อนข้าวเป็นสิ่งที่อันตรายมากเลยนะคะยังไงก็ตามเราต้อง ปรับเตียงให้ 45 องศานะคะเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้สะดวกในการเคี้ยวแล้วก็กลืนแล้วก็จะไม่เกิดอาการสำลักเกิดขึ้นอะไรก็ตามที่เราสามารถป้องกันได้ค่ะเราป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะจะได้ไม่เกิดปัญหาข้อที่3ฝึกทำกายภาพโดยนักกลืนบำบัดว้าวข้อนี้นะคะเพิ่งรู้เหมือนกันค่ะทุกคนนะ การฝึกทำกายภาพโดยนักกลืนกายภาพบำบัดเนี่ยค่ะเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการกลืนใครก็ตามที่มีปัญหาในเรื่องของการกลืนไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือเราเองค่ะรู้สึกกินข้าวเข้าไปแล้วมันมีอะไรติดอยู่ที่คอแบบนี้ค่ะแสดงว่าเราเริ่มมีปัญหาในเรื่องของการกลืนแล้วนะคะดังนั้นการที่เราจะแก้ไขได้การทำกายภาพค่ะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถแก้ไขได้เพราะนักกายภาพบำบัดเนี่ยเขาจะมีทำกายภาพในเรื่องของ บริหารกล้ามเนื้อลิ้น บริหารกล้ามเนื้อคอไหล่ บริหารกล้ามเนื้อริมฝีปากวิธีการบริหารกล้ามเนื้อสายเสียงนะคะซึ่งต้องขอบคุณข้อมูลนี้จากโรงพยาบาลจุฬานะคะเดี๋ยวพี่ปิ๋วจะแปะลิงก์ตั้งไว้ให้นะใครที่กำลังดูแลผู้สูงอายุอยู่สามารถไปบริหารได้ซึ่งพอดูรายละเอียดเรื่องของการแก้ไขปัญหาโดยใช้นักกลืนบำบัดเนี่ยค่ะก็เลยมองย้อนกลับไปเลยตอนที่ดูแลคุณแม่ตอนนั้นนะพี่ปิ๋วก็ให้แม่กายภาพในเรื่องของลิ้น A E I O U R หัดทำแบบนี้ค่ะ นี่เป็นวิธีการนะคะเบื้องต้นที่เราสามารถบริหาร ในเรื่องของ ลิ้นนะคะ ช่องต่างๆนะคะคือบริหารกล้ามเนื้อที่ส่งผลต่อการกลืนให้การกลืนนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพราะผู้สูงอายุบางท่านนะคะ ท่านเหมือนกับ มีความเสื่อมในร่างกายแต่ ยังมีโอกาสที่จะแก้ไขได้นะคะการบริหารจึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากนะคะเป็นการป้องกันไว้ก่อนนะคะถ้าเรามีผู้สูงอายุซึ่งอายุตั้งแต่60ปีขึ้นไปเนี่ยเราก็สามารถเริ่มให้ท่านบริหารได้ซึ่งโรงพยาบาลก็มีนักกายภาพบำบัดอยู่แล้วนะคะเวลาไปหาคุณหมอแบบนี้ค่ะแล้วเราสังเกตแล้วว่าคนที่เรารักที่เราดูแลอยู่ท่านเริ่มมีปัญหาเรื่องของการกลืนแล้วนะเริ่มรู้สึกว่าบอกว่ามันติดคอกลืนน้ำก็รู้สึกว่ามันติดคอแล้วนะมันไม่ค่อยสะดวกเลยแล้วกลัวการกลืนน้ำกลัวการทานอาหารแบบนี้ค่ะก็ปรึกษาคุณหมอเลยแล้วขอทำกายภาพนะคะในเรื่องของการกลืนก็เป็นเรื่องนึงที่สามารถป้องกันได้ถ้าใครที่แบบว่าพามาดูไลฟ์นี้แล้วเห็นเลยว่าเฮ้ย เราสามารถป้องกันได้นะทุกคนไปป้องกันไว้ก่อนเลยข้อที่4ข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยค่ะหมอบอกว่าก็คือการออกกำลังกาย ผู้สูงอายุไม่สามารถหลีกเลี่ยงในเรื่องของการไม่ออกกำลังกายได้นะคะการออกกำลังกายเป็นการบริหารระบบประสาททั้งหมด นะคะเพราะเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยเราเนี่ยทำมือไปด้วยยกขายกแข้งไปด้วยนะคะระบบประสาทของเราอะค่ะได้ทำงานอยู่ตลอดเวลาจึงทำให้อวัยวะนะคะระบบการสั่งการต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพปกติหรือ สึกหรอช้าลง ซึ่งการออกกำลังกายในผู้สูงอายุเนี่ยค่ะก็ออกเท่าที่แรงของท่านมีนะคะเพื่อป้องกันในเรื่องของการบาดเจ็บในเรื่องของการลำไทเก๊กนะคะการเต้นลีลาการแกว่งแขนแบบนี้ค่ะสามารถช่วยทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยท่านมีระบบในเรื่องของระบบการคืนระบบอัตโนมัติต่างๆลดในเรื่องของการสึกหรอได้ดีขึ้นด้วยนะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นประสบการณ์พี่ปิ๋วที่พี่ปิ๋วเจอเลยผู้สูงอายุบางท่านเวลานอนหลับลึกแล้วมีโอกาสที่จะสำลักน้ำลาย การสำลักน้ำลายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีโอกาสทำให้ผู้สูงอายุเกิดการติดเชื้อในปอดซึ่งถ้าติดเชื้อในปอดแล้วส่งผลต่อติดเชื้อในกระแสเลือดก็มีผลต่ออันตรายในชีวิตเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเราจึงต้องสังเกตด้วยว่าถ้าผู้สูงอายุอะค่ะเริ่มมีปัญหาในเรื่องของการสำลักน้ำลาย ช่วงเวลาที่ท่านนอนเป็นช่วงที่ท่านหลับเต็มที่ มีโอกาสที่ น้ำลายอะค่ะจะลงหลอดลมแล้วก็เกิดอาการสำลักเราต้องมีตัวดูดเสมหะ นะคะที่เป็นลูกยางดูดเสมหะแล้วก็ช่วยดูดท่านไว้ด้วยเพื่อป้องกันในเรื่องของอาการสำลักน้ำลายในระหว่างที่ท่านนอนเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแชร์ประสบการณ์แล้วก็แบ่งปันให้ท่านใดก็ตามนะคะที่คุณมีผู้สูงอายุแล้วเจอปัญหาในเรื่องของการกลืนอยู่ก็นำวิธีการนี้ไปใช้ลดความเสี่ยงในเรื่องของภาวะการกลืนและก็ไม่เกิดอาการสำลักนะคะ